สวัสดีครับผมIZE Used Carครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถผู้บริหารอีกสักหนึ่งคันนะครับ เป็น TOYOTA CAMRY ACV 30 นะครับผมเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดนะครับ 2.4Q นะครับ น้ำมันล้วน รถบอดี้สวยงามนะครับ สีสันก็ตามสภาพการใช้งานตามอายุรถนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อย บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสีรอบคันนะครับ รถเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับผมนี่นะฮะไม่มีตัดเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ สีสันก็มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผม คันนี้เปิดให้ถูกๆเลยนะครับผมแสนต้นๆนะครับ นี่นะฮะจัดไปครับ อยากให้สวยก็เก็บสีแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ แต่เราขัดเคลือบปรับสภาพ ขัดสีเคลือบสี สปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งยางดอกหนาใช้งานกันอีกยาวๆนะครับ มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะครับผม นี่นะฮะ คันนี้ก็ตัวท็อปสุดนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าภายในลายไม้ กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม มีม่านหลังเป็นไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ Airbag ABS ครบนะครับ เดินดูรอบคันกันนะครับผม คันนี้ภาษี 66 นะครับผม แอร์เย็นช่วงล่างนิ่งเงียบนะครับผม เอาไปก็ขับขี่ใช้งานกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับผม ภายในก็เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับผม นี่นะฮะ ก็มีสภาพของหนังตามอายุการใช้งานนะครับผม วิทยุเป็นไพโอเนียนะครับผมมีตัว power ด้วยนะครับผมม่านหลังไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยลายไม้ multifunction ใช้งานได้ครบนะครับผม นี่นะฮะภายในก็สวยปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับผมเอาไปก็ใช้งานกันได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและด้านท้ายกันนะครับผมนะครับ ด้านท้ายก็บอดี้สวยๆนะครับผม มีลำโพง2ดอกที่เจ้าของเดิมติดมานะครับบอดี้สวยๆนะครับผมอาร์คเดิมโรงงานนะครับผม นี่นะฮะน้ำมันล้วนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับผมสตาร์ทที่จะติดนะครับผม นี่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมนี่ครับนี่ฮะสวยงามนะครับผมเครื่องเดินนิ่มเรียบบอดี้เดิมนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับซอกเซิร์กเดิมนะครับผมนี่นะฮะนี่นะครับเราก็เข้ามาดูอยู่ในส่วนของห้องโดยสารนะครับผมกำลังทดลองขับให้ดูนะครับผมวิทยุเป็นไพโอเนียต่อบลูทูธได้นะครับผมเสียงดีนะครับผมนี่นะฮะรถขับขี่ใช้งานได้นิ่มนวลดีนะครับผมไร้ปัญหานะครับนี่นะฮะขับนิ่มนะครับผมช่วงลงช่วงล่างโอเคนะครับ ราคาแสนต้นๆนะครับผมใครหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมได้รถหรูค่าตัวอดีตหลักล้านกว่าบาทนะครับผมปัจจุบันเหลือแค่แสนต้นๆเปิดให้ถูกๆเลยนะครับผมคันนี้ นี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับผมขอบคุณครับ